ครับ ไหนครับ ไหนครับ โอ้โห
นี่ตัวใหญ่เลย
ปะลึงปึงจอเยอะ มีแต่ปลาช่อนทั้งนั้นเลยครับ รุ่นโล 2 2 โลก็มีนะครับผม
รุ่นบัวขาว
รุ่นบัวขาว อันนี้ก็ปลาช่อนรุ่นติดเบ็ด รุ่นนี้ไม่ติดเบ็ดหรอก เพราะว่ามันลากหายไปเลยนะครับ อันนี้ปลาดุกก็สวยๆครับ ปลาดุก ปลาดุกสวยสวยครับ ก็เซียนพงเขาไปจับมา เซียนพงไม่ใส่เสื้อเลยไม่กล้าให้เห็นหน้าครับ เนี่ย ได้เยอะนะครับ ได้เยอะ ปลา ก็ถือว่าได้เยอะครับ ประมาณ 30 โล เพราะปลาดุก เอ้ย ปลาช่อนก็ตัวละโล โล 2 โล 3 โล ใส่น้ำไปด้วยก็ 50 โลพอดีนะครับ บ่อเล็กๆครับ บ่อไม่ใหญ่ น้ำแค่หัวเข่า
ไปเอาหนองพุกไป ขาย 3,000 ไป
โอ้ หนองนั่นก็
ขาย 5,000 แต่ปีนี้ลด ขี้คร้านจับ
สวยมากครับ แค่นี้นะครับ
เฮ้ย เนาะ ใหญ่เนาะ เออ
บ่อ
เออเนาะ
บ่อยายบู่ครับ บ่อเสี่ยสมชาติเขา เสี่ยสมชาติก็ไม่รู้ไปไหนกับสังเวียนสุทธิพันธ์ไปไหนแต่เช้าไม่รู้ครับ
โอ้ย
สวยงามครับ สวยงาม
ใส่งาม
เนาะ
เอ้า
สวยงาม สวยงาม โอเคครับ โอเคครับ